มาดูความคืบหน้ากันหน่อยนะครับที่นาวาตรีเนี่ยไปซ่อนกล้องแอบถ่าย
อืมครับ
กับผู้หญิงเวลาเปลี่ยนเสื้อผ้าหรือทำอะไรส่วนตัวเนี่ยนะฮะคือตอนนี้นะครับตำรวจเนี่ยแจ้งต้นสังกัดของนาวาตรีคนนี้แล้วนะครับที่ไปซ่อนกล้องแอบถ่ายเพื่อมารับทราบข้อกล่าวหาหลังจากตรวจสอบข้อมูลภายในคอมพิวเตอร์กระทั่งพบหลักฐานเป็นคลิปวิดีโอขณะที่คุณผู้หญิงเนี่ยกำลังทำภารกิจส่วนตัวอยู่ภายในห้องน้ำประมาณ1,000 คลิปได้ครับซึ่งก็ถูกบันทึกไว้ตั้งแต่ปี 2558 นานถึง 6 ปีทีเดียว จากที่มีกลุ่มผู้เสียหายจำนวน 23 คนนะครับได้เข้าไปแจ้งความร้องทุกข์ต่อสถานีตำรวจภูธรภูตาหลวงอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีกรณีถูกนายทหารเรือยศนาวาตรีอายุ
ครับ
54 ปีที่ไปตั้งกล้องแอบถ่ายอยู่ในห้องน้ำหญิงครับประจำแผนกเทคโนโลยีสารสนเทศโรงพยาบาลแห่งหนึ่งแล้วก็ไปพบกล้อง 2 ตัวนี่ติดอยู่มุมนี้นะฮะนี่
อืมครับ
ที่ถ่ายอยู่นะฮะคือจุดที่เป็นฝ้าเพดานของห้องน้ำประจำแผนกครับ
ครับ
ขณะทำการซ่อมทำระบบสายไฟ ทีนี้พอไล่ตรวจสอบตามสายก็พบว่าต้นทางต้นต่อที่มาของกล้องเนี่ย
ครับ
ไปต่อเข้ากับ คอมพิวเตอร์ของนายทหารชั้นยศนาวาตรีท่านหนึ่งครับ
อืมครับ
พอตรวจสอบข้อมูลภายในคอมพิวเตอร์ ก็พบหลักฐานคลิปวิดีโอขณะที่คุณผู้หญิงเนี่ยกำลังทำภารกิจส่วนตัวอยู่ภายในห้องน้ำเนี่ยประมาณ1,000 คลิปได้ฮะ
อื้อฮือครับ
ซึ่งก็ถูกถ่ายเก็บสะสมไว้นานทีเดียวตั้งแต่ปี 2558 ครับ กว่า 6 ปีฮะ
ใช่ครับ
ทางด้านของพันตำรวจโทเอกชัยมูลลีสารวัตรเวรสอบสวนสภ.ภูตาหลวงบอกว่าหลังจากที่ผู้เสียหายได้เข้ามาแจ้งความก็ได้มีการสอบปากคำผู้เสียหายทั้ง 23 คนเรียบร้อยแล้วนะครับเบื้องต้นเนี่ยเตรียมตั้งข้อหากระทำอนาจารแก่บุคคลอายุกว่า
ครับ
15 ปีโดยขู่เข็นด้วยประการใดๆโดยใช้กำลังประทุษร้ายโดยบุคคลนั้นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้ ข้อหากระทำอนาจารแก่เด็กอายุยังไม่เกิน 15 ปีนะครับโดยเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตามโดยขู่เข็นด้วยประการใดๆโดยใช้กำลังประทุษร้ายโดยเด็กนั้นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้แล้วก็มีข้อหากระทำด้วยประการใดๆต่อผู้อื่นอันเป็นการรังแกข่มเหงคุกคามหรือกระทำให้ได้รับความอับอายหรือเดือดร้อนรำคาญซึ่งก็เป็นการกระทำในที่สาธารณสถานหรือเป็นการกระทำอันมีลักษณะส่อไปในทางที่จะล่วงเกินทางเพศ ซึ่งทางต้นสังกัดครับก็ได้แจ้งมาทางตำรวจว่าจะนำตัวนาวาตรีคนนี้เนี่ยมาสอบสวนในสัปดาห์หน้านะครับ